สวัสดีค่ะโลมาพาชิมค่ะวันนี้นะคะโลมาพาชิมก็จะพาชิมเมนูข้าวผัดสับปะรดเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะ นำไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะใส่ซอสปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็ตีไข่ให้เข้ากันนะคะหลังจากนั้นก็นำกระทะนะคะใส่น้ำมันเล็กน้อยค่ะตั้งไฟจนร้อนค่ะใส่ไข่ที่ตีไว้ลงมานะคะทอดจนไข่เนี่ยสุกแล้วเราก็ตั้งพักไว้ค่ะหลังจากนั้นก็ใช้กระทะอีกใบหนึ่งนะคะใส่น้ำมันให้ร้อนค่ะใส่กระเทียมสับละเอียดลงมานะคะเจียวกระเทียมให้เหลืองค่ะแล้วก็ใส่หอมใหญ่สับละเอียดลงมานะคะพอหอมใหญ่สุกเนี่ยก็ใส่ไข่ไก่ลงมาค่ะผัดจนไข่ไก่เริ่มสุกนะคะก็ใส่ข้าวสวยลงมาหนึ่งถ้วยค่ะตามด้วยแครอทหั่นเต๋าซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายเกลือป่นเล็กน้อยค่ะผัดข้าวแล้วก็ซอสปรุงรสให้เข้ากันนะคะแล้วก็ใส่พริกไทยป่นผงกะหรี่แล้วก็ผัดข้าวให้สีเสมอกันจนทั่วนะคะหลังจากนั้นก็ใส่พริกหวานสีแดงเขียวเหลืองลูกเกดสับปะรดเร่งไฟผัดต่อสักครู่นะคะให้น้ำสับปะรดซึมลงข้าวค่ะใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ปูเบนโตะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะแล้วเราก็ไปจัดใส่จานกันค่ะนำพลาสติกแรปอาหารวางลงในจานนะคะตามด้วยไข่เจียวที่ทอดไว้ค่ะแล้วก็ใส่ข้าวผัดสับปะรดลงมานะคะห่อไข่ให้เป็นรูปเหมือนกับสับปะรดค่ะแล้วก็วางลงในจานนะคะนำปูเบนโตะส่วนสีขาวนะคะมาวางลงบนไข่แบบนี้เลยค่ะแล้วก็นำถั่วหวานนึ่งนะคะวางด้านบนค่ะส่วนด้านล่างเนี่ยวางหมูหยองแล้วก็ปูเบนโตะพิมพ์เป็นรูปดอกไม้นะคะวางลงมาเป็นเครื่องเคียงค่ะเท่านี้ก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ พบกับปูเบนโตะขนาดหนึ่งร้อยกรัมและปูเบนโตะพลัสขนาดสองร้อยห้าสิบกรัมโฉมใหม่ได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นปูเบนโตะขนาดห้าร้อยกรัมสินค้าขายดีอันดับหนึ่งที่ร้านค้าและห้างสรรพสินค้าชั้นนำและพบเมนูใหม่ๆกับโลมาพาชิมได้ที่แฟนเพจ Facebook TVI.Thaveevong นะคะวันนี้โลมาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ